Wednesday's Infidelity การนอกใจวันพุธ
On a beautiful Wednesday morning, Mickey saw how his beloved Minnie was talking to a tall and graceful mouse.
เฮ้ย
Not even bothering that Mickey was there staring. Everything.
โอ้ my god เฮ้ย ทำอย่างดี สุดยอด เฮ้ย <laughs> เฮ้ย อย่างเท่ อารมณ์แบบแฮงค์เลยนะ เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะ เป็นหนึ่งใน mod ที่น้องๆขอมาเยอะมากๆในช่วงนี้เลยนะฮะ ซึ่ง mod นี้ก็เพิ่งออกมาได้ไม่นานนะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น What เฮ้ย มีอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ทำดีมากๆนะ ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นที่หน้าจอนะฮะ มันก็คือหนึ่งใน mod Mickey Mouse ของเรานั่นเองครับ ซึ่งใน mod นี้นะเขาตั้งชื่อว่า Wednesday's Infidelity นะฮะ ซึ่งมันหมายความว่า Wednesday เนี่ยเราก็รู้อยู่ฮะมันคือวันพุธใช่ไหมฮะ ส่วนไอ้ Infidelity เนี่ยมันแปลว่าการนอกใจนะฮะ เฮ้ย อารมณ์ประมาณว่าหลอนๆกันไปกับการที่ Mickey Mouse ถูกนอกใจในวันพุธอะไรประมาณนั้นนะ คอนเซปต์น่าจะประมาณนี้นะ เป็นคอนเซปต์ที่พี่คิดว่าเขาน่าจะสร้างประมาณนี้นะครับอ่ะถ้ายังไงก็ตามนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ mod นี้ประกอบไปด้วยเสียงดัง แสงแฟลชแล้วก็จอสั่นนะฮะ มาถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับไป เขาบอกคุณได้รับการเตือนแล้วนะ เฮ้ย หน้าเมนูอย่างเจ๋งอะเป็นรูปเข็มฉีดยา คอนเซปต์ของ Mickey Mouse เข็มฉีดยาเลยนะ พี่ว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูนะฮะ กดลูกศรขึ้นลงทีก็เป็นแบบแฟลชหน้าจอดำทีนึงนะ เอ้ย กด option แล้วแบบมีการซูมเข้าไปด้วย อันนี้เดี๋ยวกดเป็น down scroll ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ แล้วก็มีเครดิต มี award แล้วก็มี free play story mode ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่ story mode กันเลยนะครับ แล้วก็เราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Is Suicide Really the Best Option คำแปลนะฮะ เขาบอกว่า เฮ้ย การฆ่าตัวตายเนี่ย มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วจริงๆงั้นหรอ เอาว่ะ อย่างที่ทุกคนได้สังเกตเห็นนะฮะ ซึ่ง Boyfriend ในเวอร์ชันนี้นะฮะ เขาบอกว่าเป็น skin Boyfriend ที่มาจาก mod VS กับ Kira ด้วยนะฮะ เพราะว่าผู้พัฒนา mod นี้เป็นคนเดียวกันนะครับ อ่ะ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันใน week ที่ 1 ของ mod นี้กันเลยนะครับไปเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ไม่มีให้เลือกระดับความยากง่ายด้วยนะ มา ตื่นเต้นตื่นเต้น เราจะเข้าร่วมหรือเราจะต่อต้าน Mickey Mouse เข็มฉีดยา เฮ้ย Disney Cartoon Present อะ Mickey Mouse Sound Cartoon Wednesday's Infidelity การนอกใจวันพุธ ให้เสียงภาษาไทยโดยพี่พล AlmondBON มา
On a beautiful Wednesday morning, Mickey saw how his beloved Minnie was talking to a tall and graceful mouse.
เฮ้ย
That quickly made her fall into his charms.
And of course, his arms. Not even bothering that Mickey was there staring. Everything.
เฮ้ย
Alone and afraid, waiting for his dad, he found something
<laughs>
that maybe can help.
เฮ้ย boyfriend อาจจะมาช่วย Mickey Mouse ได้นะ โดยการร้องเพลงลืมความสุข เอาว่ะ ไม่ใช่คืนความสุข เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ jump scare ด้วย
3, 2, 1, go!
เฮ้ย mod นี้ทำดีมากนะ ดูดิ เฮ้ย ลูกศรหน้าจอฉากเฉิกทำดีมาก ไอคอนน่ากลัวจัง เอ้ย มาว่ะ เพลงคลาสสิกของ Mickey Mouse นะฮะ ตึ๊ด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 เอ้ย ทำดีนะ mod นี้ โอ้โอ้โอ้เฮ้ย อะไรอะ What โอ้โห อย่างหลอน เมื่อกี้ตกใจหมดเลยนะ กำลังมองลูกศรอยู่ดีๆ โอ้โห ทำดีมาก ทั้งเสียงเพลง ทั้งฉาก ทั้งตัวละครอะไร พี่ว่าเขาทำได้ perfect นะ เฮ้ย ชอบ แล้วดูไอคอนดิ เมื่อกี้ยังหลอนเลยนะ ตอนมันโดนดันสุดอะ อันนี้เรามาต่อที่เพลงที่2นะฮะ Mickey Mouse ช็อตอะหัวกระดึกกระดึกเด้อ ดูดิ เออ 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 <laughs> น่ากลัวเกิน เฮ้ย ดันหลอดเลือดเราด้วยนะ เฮ้ย boyfriend ไอคอนร้องไห้ด้วย มา เย่ เฮ้ย เพลงเศร้าดีนะ เพลงเศร้าๆหลอนๆนะฮะ ดูไอคอน Mickey Mouse ดิ ตอนนี้ที่พี่บอกมันหลอนนะ <laughs> น่ากลัวเกิน วางลูกศรมาใช้ได้นะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ลูกศรอ๋อ เดี๋ยวนะ ลูกศรแบบ หน้าตาปีศาจของ Mickey Mouse ห้ามกดนะครับ เนี่ย โอ้โห โหดไปไหน มา เฮ้ยทำดีนะเพลงก็ทำดี ระวังแสบตามึนหัวนะฮะเขาค่อนข้างแฟลชเยอะนะ คงคอนเซปต์ความหลอนดีนะใช้ได้ใช้ได้ โอ้โอ้โอ้เผลอกดอีกแล้วเฮ้ย แล้ว boyfriend แบบอารมณ์แบบโดนกลืนกินด้วยนะเมื่อกี้เห็นทันใช่ไหม boyfriend มันกลายเป็น Mickey Mouse อะ เฮ้ย ทำดีทำดี อย่างแจ่มอันนี้มา Mickey Mouse แบบบ้าคลั่งนะ สั่นแบบไม่หยุดเลย boyfriend เวอร์ชันการ์ตูนนะฮะ อันนี้ทำดีมาก พี่ให้คะแนนล้านเต็ม10เลยจริงๆชอบ
Three, two, one, go!
เฮ้ยเขาถือเข็มฉีดยาแล้วไอคอนแบบเป็นแบบน้ำลายฟูมปากด้วยเมื่อกี้เห็นทันป่ะ ป้ายด้านหลังมีเขียน I'm dead ด้วยนะแล้วก็ติด barricade ด้วย เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ยเพลงมัน โหโหดนะโหดนะเฮ้ยเข็มฉีดยา อะไรอ่ะ เข็มฉีดยาที่มันไหลลงมาไม่รู้คืออะไรนะฮะ น่าจะของประกอบฉากเฉยๆนะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหลูกศรเร็วมาก แต่ถ้าการขยับของ Mickey Mouse นี่หลอนมากเลยนะใช้ได้ โหดโหด วันนี้ถือว่ายากใช้ได้นะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเรากดไปโดนเข็มฉีดยาป่ะ แล้วเราติดเชื้อด้วยนะ เฮ้ยเอาว่ะ พี่ลองกดดูนะ <laughs> เนี่ยกดเห็นไหม กด ดูดิทำดีอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ อย่าจำสแกนมานะบัว โอ้ my god Mickey Mouse ใจเย็นก่อนเพื่อน เฮ้ยแล้วเมื่อกี้อะไรมาด้านหลังอ่ะ What ขนลุก แล้วเจอกันวันพุธ เฮ้ย ทำดีมากมากเอ้ยชอบมากเลยอย่างหลอนเลยนะ ซึ่งอันนี้มันยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูใน free play กันต่อนะฮะ เนี่ยมันจะมีอีกเพลงหนึ่งนะเพลงโบนัสนะฮะชื่อเพลงว่า Batter การทุบตีเหรอเฮ้ยน่ากลัวจัง
3, 2, 1, go!
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเหมือนแฮงค์เลยวะ <laughs> อันนี้คือเล่นแบบแฮงค์ใช่ไหม เอ้ยอย่างเท่ เอ้ยเพลงอย่างมัน เอ้ยเพลงอย่างเจ๋ง เอ้ยเพลงนี้สนุกอ่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ แต่เข็มฉีดยาเขามีแบบแวบๆตรงปลายเข็มด้วยนะ <laughs> ใส่รายละเอียดได้ดีนะเนี่ย เพลงอย่างมัน เอ้ยลูกศรวางมาโหดใช้ได้นะสนุกดี เอ้ยมีแบบ 3 2 1 go ด้วย เออ เอ้ยอย่างมัน เอาว่ะ เออ yeah เฮ้ยเพลงทำดีมาก เพลงเพราะมากไอคอน <laughs> น้ำลายฟูมปาก อ่ะอันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเวลากด pause มันมี Easter egg แปลกๆด้วยนะ เวลาเรากดหยุดเกมกลางเกมอ่ะ แล้วก็นอกจากนั้นยังไม่พอนะฮะ ยังมีฉากตายด้วยนะ ไปดูกัน สำหรับอันนี้เดี๋ยวพี่จะกด pause ให้ดูนะฮะ เนี่ยครับ ถ้าเรากด pause เขาบอกว่าคุณไม่สามารถหยุดได้นะตอนนี้ ดูดิ คิดได้ไงอ่ะ ไม่ให้เราหยุดเพลงด้วยนะ ดู เห็นว่า <laughs> อันนี้ลองกด enter รัวๆนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ <laughs> สำหรับส่วนนี้นะฮะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูเวลาเรากดลูกศรพลาดนะฮะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ดูแบบชัดๆนะ แล้วก็ฉากตายนะครับ มาไปดูกัน เนี่ย ถ้าพลาดเนี่ย มันเป็น Mickey Mouse เว้ยเอ้ย แล้วตอนตายเป็นแบบโดนเข็มฉีดยาจิ้มนะ คงคอนเซปต์ Mickey Mouse เข็มฉีดยามากๆเลยนะ อย่างหลอนๆเลย แล้วดูความชักดิชักแงก เอ้ย น่ากลัวจัง แล้วตรงคำว่า retry เขาเปลี่ยนเป็นคำว่า reset นะฮะ ก็คงคอนเซปต์ของเกม Mickey Mouse อะไรพวกนี้นะ มาเดี๋ยวลองกด reset ดูนะครับ enter what โอ้โห เฮ้ย หลอนนะไอฉากเมื่อกี้ยังหลอนเลย เอาละครับแต่ละอันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูเวลาเรากดเข็มฉีดยานะฮะ ซึ่งเวลาเรากดเข็มฉีดยาเนี่ยความเร็วลูกศรมันจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนเข็มฉีดยาที่เรากดด้วยนะทำ mechanic มาได้เจ๋งมากๆเลยมา เรามาสังเกตกัน ความเร็วลูกศรตอนแรกมันประมาณนี้นะฮะ มานี่กดละ1อัน2อัน3อัน เห็นปะลูกศรมันเร็วขึ้นครับ <laughs> อันนี้พี่กดเข็มฉีดยาทุกอันเลยนะ ลองดู โอ้โห เริ่มเร็วเกิน โอ้โห เร็วมาก กดเพิ่มอีก ดูความเร็วลูกศรตอนนี้ ตาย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  เมื่อกี้กดลูกศรเพิ่มอีก พี่เริ่มมองไม่ทันแล้วว่ะ <laughs> เพิ่มอีก เมื่อกี้กดเข็มฉีดยาเพิ่มอีกนะ มีใครนับปะว่าพี่กดเข็มฉีดยาไปกี่อันน่ะ <laughs> ดูไม่ทันแล้วนะ ก็ให้ดู mechanic เจ๋งๆแบบนี้นะฮะ ก็คือเวลากดเข็มฉีดยานะ อารมณ์แบบเหมือนเสพเลยเนอะอย่างหลอนเลย เอาละครับสำหรับ Easter egg แล้วก็ mechanic ต่างๆ ก็น่าจะเก็บรายละเอียดจนครบแล้วนะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะฮะสำหรับ mod นี้นะครับ vs กับ Mickey Mouse Avi ในเวอร์ชัน Wednesday Infidelity นะครับ หรือว่าการนอกใจวันพุธนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มีทั้ง cutscene ที่เจ๋งดี แล้วก็มีเพลงที่เพราะดีนะ พี่ว่า mod นี้พี่ให้แบบโอ้โหคะแนนเต็มแบบยิ่งกว่าเต็มอีกนะ สนุกมากเลย mod นี้ เอาล่ะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พลขอกำลังใจทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็ยังไม่ได้กด sub กันนะฮะ ฝากกด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ